สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆ ระดับชั้นอนุบาล 1ที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูชัยวัฒน์ในกิจกรรมกลางแจ้งของภาคเรียนที่ 2 ครับ ก็ยังเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand เหมือนเดิม นั่นคือการอัดคลิปให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆ ไปดูย้อนหลัง และให้ท่านผู้ปกครองฝึกบุตรหลานของท่านทำให้คล่อง แล้วส่งคลิปมาให้ครูชัยวัฒน์นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแบบฝึกในวันนี้เราก็มาอบอุ่นร่างกายกันเหมือนเดิมนะครับอ้าวพร้อมหรือยังครับเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยคราวนี้ทุกคนสะบัดมือ นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเวียนแขนไปมานับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทุกคนเอามือจับเอว หมุนเอวไปทางหนึ่ง5 รอบนับ1 2 3 4 5หมุนกลับทางหนึ่ง5 รอบเริ่มครับ1 2 3 4 5ท่าต่อไปคราวนี้ให้เด็กๆกระโดดตบ10 ครั้งแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทุกคนชูมือขึ้นสูงๆทำช้าๆนะครับสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเอามือลงหายใจออกช้าๆเอามือขึ้นหายใจเข้าลึกๆมือลงหายใจออกช้าๆมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆมือลงหายใจออกช้าๆเรามาออกกำลังร่างกายกันแค่นี้ก่อนคราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหรือแบบฝึกกันเลยแบบฝึกในวันนี้จะเป็นเรื่องของการเดินในแนวเส้นตรงนะครับเส้นตรงจะให้มีระยะ3 เมตรหรือ300 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดินให้ตรงเส้น จุดเริ่มต้น เอามือเท้าสะเอว มือเท้าสะเอว แล้วก็เดิน ไม่ต้องต่อเท้านะครับ เดินตามปกติ แต่ให้เท้าอยู่ในแนวเส้นตรงนะครับ อย่าให้ล้มหรือเสียการทรงตัว ค่อยๆเดิน เดินช้าๆนะครับ มีสมาธิในการเดินนะครับ เดินกลับครับ ไม่ต้องรีบเดินนะครับ เดินช้าๆไปเรื่อยๆ นับด้วยนี้หนึ่งคราวนี้มาสอง ไปอีกครั้งหนึ่ง ให้ไปกับทั้งหมด3ครั้งนะครับ เมื่อทำคล่องแล้วให้ท่านผู้ปกครองอัดคลิปส่งมาให้ครูชัยวัฒน์นะครับ ในกิจกรรมกลางแจ้งก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ